สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่สามนะครับ สามกรกฎาคมหกห้าครับ มาตัดหญ้าครับให้มัน ตัดหญ้าสวน ทางเขาครับ <coughs> หญ้าหกหลายครับพี่น้อง อ่าผมสิมาเว้าถึง ปัญหาของการฉีด ทางใบ สำหรับมันที่ ใหญ่แล้วนะครับ ใหญ่แล้วหมายถึงใด หมายถึงเพียง เพียงหน้าเอิกเราครับย่างเขายากๆนี่ถ้าเราใช้เครื่อง พ่นที่มันเป็นแบตเตอรี่อะครับ มันสิบ่แรง ถ้าบ่แรงแล้วมันสิเกิดหยังขึ้น บ่แรงมันก็จะฉีดได้เทื่อละแถวสองแถวครับ แต่ว่าเราย่างยากเด้อบัดพี่น้อง ให้ดีครับแนะนำนะครับเด้อผู้ใดสิฉีดปุ๋ยทางใบถ้ามันใหญ่แล้วนี่ แนะนำเป็นเครื่องที่มันเป็นเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ใส่หัวฉีดมันจะฉีดได้หลายแถว แล้วก็จะเร็วกว่านะครับ ถ้าเป็นพวกแบตเตอรี่นี่ มันฉีดได้บ่หลายแถวครับเพราะว่าเราย่างยากมันก็จะบ่สะดวกครับเรา เนาะอันนี้แนะนำไว้ครับถ้าผู้ใดจะซื้อเครื่อง ก็ซื้อเป็นเครื่อง ที่มันเป็นเครื่องยนต์นะครับ มันจะเร่งได้กว่าปั๊มมันก็จะแห้งกว่าเด้อพี่น้องผมแนะนำไว้ อันนี้จากการใช้งานจริงครับ ผมฉีดไปแล้ว น่าจะหกรอบนะครับ มันก็จะประมาณนี้อันนี้เป็นแปลงห้วยบง ห้วยบงเก้าสิบนะครับ <coughs> นี่ถ้าบ่ฉีดยาฆ่าหญ้าสิเป็นแบบใดสภาพร่อง นี่ครับก็สิหกแบบนี้ แต่ว่าก็คือผมว่าล่ะครับอย่าไปซีเรียสพี่น้องมีหัวคือเก่าครับ คันโมหกหลายกันหนูบ่อยู่หรอก <coughs> ฝากไว้ครับพี่น้องผู้ใดสิฉีดปุ๋ยทางใบเด้อ เวลาซื้อเครื่องครับให้ซื้อเป็นเครื่องยนต์ครับ อาจสิแพงแน่หนักแน่แต่ว่าถ้าฉีดระยะยาวก็จะดีกว่าเฮาครับประหยัดแห้งครับ อันนี้ตอนผมซื้อผมซื้อตั้งหลายปีแล้วเครื่องมันเป็น ใส่แบตเตอรี่เนาะ มันก็จะบ่แห้งครับฉีดบ่ได้ไกล เวลาเราฉีดมันใหญ่เนี่ยก็จะฉีดง่ายครับถ้าซื้อแบบเครื่องยนต์เด้อพี่น้องฝากไว้ครับผม สิพาพี่น้องมาเบิ่ง หัวมันบัดทีนี้ ฉีดทางใบไปแล้ว หกเทื่อ สิเป็นแบบใดก็มันสามเดือนน่าจะสามเดือนเกือบสามเดือนครึ่งนะครับ ผมจำบ่ผิด อ่ะเบิ่งหัวครับ อ่ะนี่ผมฟัดไว้แล้ว ไว้เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องนี่เด้อหัวมัน ห้วยบงครับ ก็ถือว่า ใหญ่อยู่ได้ผมว่า สำหรับมันสามเดือนครับ สามเดือน สิบก็เมื่อนี่แหละถ้าจำบ่ผิด อ่าเบิ้งเงาใกล้ๆกันครับ อืม มีหัวบ่เอาเบิ้ง เพื่อให้พี่น้องตัดสินใจสำหรับผู้สิ คิด สิ เฮ็ดแบบนี้วิธีนี้ นี่ครับประมาณ มันก็มีหัวอยู่ครับ ถ้ามาถามว่าสิใหญ่ไปหนาบ่ มันก็สิบ่ใหญ่บ่ผมว่า คันบ่ขี้คร้านก็มาฉีดปุ๋ยเรื่อยๆครับ ถามว่าว่าเขายากยากยาก แต่ผมก็ฉีดอยู่เรื่อยๆอยู่ฉีดไปหกรอบแล้ว ครับเบิ่งประมาณ นะครับบางต้นมันครับนะน้อยๆนึงเด้ นี่นะครับ ฝากไว้ให้พี่น้องนะครับอันนี้มา แนะนำวิธีฉีด เครื่องฉีด พอผมลองฉีดแบบ แบบใส่แบตเตอรี่แล้วมันถ้ามันใหญ่แล้วมันจะฉีดยากเฮ็ดยากครับเพราะมันฉีดได้บ่ไกลเนาะ ก็ฝากพี่น้อง ผู้ใดคิดที่ซื้อเครื่องพ่น สะพายบา ก็ให้ซื้อเป็นแบบเครื่องยนต์ไปเลยครับจะได้จบเทื่อเดียว หนักเนี่ยแต่ว่าฉีดได้เร็วครับ ฝากไว้นะครับเด้อ อันนี้แปลงมันสำปะหลัง ห้วยบงเก้าสิบครับฉีดทั้งใบอย่างเดียวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดบ่ได้ห้องพื้นนะครับ สำหรับผู้ใดสิ ลองเบิ่งกะ แนะนำครับ วิธีนี้ถือว่าผ่าน สำหรับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ